สวัสดีจ้า มาดูอีกสูตรแม่นแม่น แม่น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 ที่สุดเลย เข้าพรรษาว่าแม่นแล้วมันก็ยังไม่แม่น ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ประจำวันที่ 16/9/66 เราจะใช้เลขที่ออกก็คือ 5 3 4 5 3 ล่างไปที่ 11 เราจะใช้เลขที่ออก 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 6 กับ 7 7 8 7 1 7 2 8 1 8 2 กันคือ 6 1 6 2 3 8 2 7 8 2 9 8 2 เลขที่ออกก็คือ 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 เนี่ย นี่ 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 เลขมันมาด้วยกันไม่ได้ แต่ก็มาได้ ผิดนะคะ งวดนี้ผิด เพราะว่า มันจะมาที่ 60 61 70 71 80 81 ไม่มาด้วยกัน ผิดทุกสูตรเลย ผิดทุกอันเลย แต่ล่างมันมาได้เด้ 82 บ่ 90 10 นั่นมันก็มาที่ 91 90 1 0 1 01 00 ล่างเข้าเฉยได้ล่าง ดูงวดนี้ได้ล่างจะเข้าไหม เสียความรู้สึกมากเลย เสียความรู้สึกมากเลย 91 ซื้อบน แล้วเรื่องทำเป็นเลขล่าง แต่ยัดแปลบนด้วย แปลบนหมดไม่ได้ซื้อล่าง เลขที่ออกก็คือ 478 ดู 78 นะ มันเป็นเลขมาด้วยกัน 8 9 0งวดนี้หลักร้อยก็จะมาอีกเดี๋ยวนี้มาที่เลขแถวบนนี่ตรง4นี่478โอ้โหอย่างนี้จ้อย2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 6 7 6 2 6 3 6 4 7 2 7 3 7 4 8 6 3เอามาที่863เนี่ย263 873 273หน้าตาก็จะประมาณนี้ลองดูล่างสิล่างเลขที่ออกก็คือ78 7และ8 9 8แล้วก็76 <laughs> ล่างนะคะตรงนี้ล่างจับคู่ล่างก็คือ89 86 79 76 6ชุด87 96ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะชอบตัวไหนชอบตัวไหนชอบตัวไหนตัวนี้ นี่นะคะ สองหาง อันนี้ก็เอาไปที่63 ลง73 นี้นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า